เอาเลยถือ
ถือป่ะ
แล้วก็เดิน
โอ้ยกล่อง
เดิน กล้องสดเหรอไหนขอดู
กล่องสด
มันจะมีแบบให้ใส่ฟิลเตอร์อยู่นะ นี่ไง นี่ไง
ซ่าซ่า
เออนี่เธอก็ช้าช้าอันนี้ นี่อะไรอันนี้
ยังไม่เคยปรับ
นี่โคตรช้าเลย ว่ามันใส่ไม่ได้ปะวะไปไม่เป็นไร
ไอโฟนเนาะ
เดิน กระปุกอีหลีละไอโฟนอะ โอ้โหเหงื่อ เปียกมาก
เปียกปานไปมือนั่นเนาะ เปียกปานตอนไปค้ำเขาไป
ไปไหน
โอ้ปิดละข้างล่าง
เออไม่เป็นไรหรอก มาวันหลังก็
เฟซเขามันไม่ค่อยมี
นี่
เฟซเขาไม่ค่อยมีคนดูหรอกดีแล้ว
นี่ ดีละ เก็บเป็นความทรงจำ
เหรอ
เรา
<laughs> วัดเขาสเกกะ
คือ วันนี้นะคะเราก็มาขึ้นเขานะคะที่ นี่แล้วก็
โอ้ยเหนื่อย
กลับกล้อง เหนื่อยเหรอ
<laughs>
หุยไม่เห็นเหนื่อยเลยใครเหนื่อย เหนื่อยตรงไหน ก็แค่449ขั้นเองบันไดอะ เหนื่อยตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นเหนื่อย
เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
<laughs> ไม่เห็นเหนื่อยเลย แต่เหงื่อท่วมตัวแล้วนะ
เออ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 
เออจังไรตกเด้อ
มันลงเร็วเด้
เชือกรองเท้าหลุดอ่ะ ดี เห็น
มัดแบบ เน้นๆเลยบ่
มัดเลย มัดแบบนั้นแหละ พอแล้วไปขอบคุณค่ะไป นี่ไง เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยอะไรไม่เหนื่อยเธอถ้าสมมติว่าเขาแบบ สะดุดขาแล้วกิ้งกะลักกะลัก <laughs> เธอจะเป็นคนแรกที่โดนสงสัย <laughs> ในคดีฆาตกรรม นี้
คุณอยู่
เพราะว่าเธอเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเขา
คุณอยู่กับใคร
เออ คุณทำอะไรอยู่ตอนนั้นมีพยานหลักฐานพยานบุคคล
โอ้ยอีกจะขันเนาะ นับเบิ่งดูนับเบิ่งดู อีกจะขัน
<laughs> ตอนนี้นะแค่ลงไปให้ถึงข้างล่างก่อนมันบ่มีอันกระจิกกระใจนับ
หนึ่ง
<laughs> ขนาดลงยังเมื่อยสำเนียตอนขึ้นเนี่ยโอ้ย ผลึกว่ะ
หนึ่งสอง
อย่านับ
<laughs>
มันควรนับมาแดงเทิงปะกูบ่ได้นับ
ชานพักชานพัก
บ่นับ
เอาชานพักเป็นเกณฑ์
คานพัก
อืม
คืออย่างปะ
นี่ชานพัก
อ๋อ อ๋อมันไม่เท่ากันนะถ้าชานพัก
ไม่ก็นับหนึ่งสองสามสี่
ชานพัก ขนาดเธอนับข้างบนเธอยังเดาไม่ถูกเลยเหลือ3เห็นปะ หมูบอกเหลือ5บ่เสือ
สาม สามแล้วสามอีก บ่ลบจักเที่ย
โฟร์แมนอย่างวะ ประมาณบ่ถูกเลย
กะเนาะ
เอาถือเอานะแม่เนี่ย บ่มีกันนี่กระใจถือด้วย เดี๋ยวเขาถือก็ได้ โอ้ยใกล้แล้วนะคะตอนนี้เราก็ใกล้แล้ว ไม่ใช่ใกล้ถึงนะใกล้จะไม่ไหวแล้ว
เบิ่งยามใดก็ ยังเต็มคือเก่าอยู่
เนี่ย
บันได
เบิ่งยามใดก็คือหากะลงชั้นแรกนี่ เธออย่ามาย่างใกล้เขาเดี๋ยวเธอเหยียบส้นเท้าเขาอีกเธอก็ย่างคนละข้างกับเขาไหม เธอให้มักเหยียบส้นเท้าเขาเขา สะดุดขาปากแตกหัวแตก อีกแนวใด เศร้าเด้อเธอ สิเป็นเทื่อเดียว
อิหยัง
คือตอนขึ้นภูทับเบิกอะนะ
อิหยังขึ้นได้เดียว
อันนี้แหละ
โย เพื่อสิมา เพื่อสิมาครบ30มื้อเลย
ไผบอก ไผบอกเขาบอกบ่ เขาว่าตอนไหน ใส่หลักฐาน
ไปไปไป
ไปแม่บุเมื่อยกันย่างก่อน บุเมื่อยกันย่างก่อนติล่ะ ไปนะแม่
ไปไปเศร้าเศร้าเศร้า
เศร้ายัง
พักพักพัก
พักยัง พักเหนื่อยก็ให้พักแน่เว้ย
เอ
ย่างเอาย่างเอาเว้ยเมื่อย
อ <laughs>
เมื่อยเด้อเว้ย กลับไปว่าบ่มีแล้วคนเอ็ดแนวกิน บ่เอ็ดแล้วมื้ออื่นบ่ตื่นพร้อมบ่ตื่นมาเอ็ดพร้อม เอ็ดเอาเองเด้อ
เดี๋ยวก็เปิดไฟด้วยนี่
ฮะ
เดี๋ยวก็เปิดไฟแล้ว
ปวดเข่าว่ะ
ปวดเข่าหรือเปล่า
เพราะว่ามันลงน้ำหนักมันทิ้งน้ำหนักโตลงหลายไง
เพราะว่า พม่า
มันทิ้งน้ำหนักโตลงอ่ะ
พม่ามาวันแรก
เข่าเขาแห้งบ่ดี
เราหักโหมหรือเปล่าวะเราขึ้นสุดเกินไปหรือเปล่า
ไม่ปกติมันก็ต้องขึ้นสุดแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอไผสิมาขึ้นครึ่งๆกลางๆว่าไปได้
เราบอก
เนี่ยตอนลงมันทิ้งน้ำหนักตัวลง
กล้ามเนื้อฉีกแท้
เขาบอกว่าเธอเดินคนละทางกับเขา เขาเสียวเธอมาเหยียบเขานี่นะ แบบนี้เขามีพื้นที่ในการเดินมากขึ้น
ตูมบ่
ฮะ
มันบอกตูมบ่
ไหน
นี่ บ่
มาตูมเหรอ
บ่แม่น
แมนบ่ โอ้มาอยู่นี่นะอีหยังบ่เคยเห็นก็ได้เห็น คือตัวเงินตัวทองนะ อยู่นี่นะบ่อึดถ้าไปอยู่บ้านเบิ่งแหน่หั่นถูกจับทกหนังเลยเด้อนะ
โอ้ย
แม่นบ่ล่ะ
เขาเจ้าสงวนเนาะ
เฮ้ย
เขาเจ้าบ่เอากิน
บ่
เจ้าเลี้ยง
เธอได้เธอกินบ่ กินเบิดบ่กินแต่เครื่องบินกับเรือ สัตว์ปีกบ่กินแต่เครื่องบินสัตว์น้ำบ่กินแต่เรือ สัตว์บกบ่กินแต่มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ โอ้ยว่า สัตว์เลื้อยคลานเด้บ่กินแต่รถไฟ
ใกล้แล้ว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 นี่
ไก่อะ ไก่บ่ไหวแล้วนี่ โอ้ย เจอ เขาปวดเข่าเธออุ้มหน่อย
มา
อุ้มหน่อย
มา
ว่าสิตายย้อนอุ้มอะ
หาติล่ะ
เฮ้ยอะ ไปเฮียอะ จะคุยจะคุยได้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ไปบ่ไหวละ
ไปแล้วครับ เมื่อยแล้วฟ้าวลงไป
ฟ้าลง
เสร็จแล้ว
จักผู้ใดเบิ่งคือบ่เห็นคือบ่ฮู้ว่าบ่คือของเขาเลยของเขามันสิขึ้นว่าใครดูใครดูอะนะ เออของเธอทำไมไม่มี
ยังไม่มีเห็นไหมไม่มีคนดู
มีมันมีคนดูตอนนั้น3คนมาเดินเดินเดิน
ไป
เบิ่งถนนเด้
จะดูไหม
เบิ่งถนนเอาให้สุดเอาให้สุด
จะดูไหม
จะดูอะไร
ดูคนดู
ไม่ จะเอาให้สุดเนี่ยเดินถ่ายลงให้
โอ้โหหัวหน้าหัวเข่าตึงเลยบัดนี้
ปวดเข่า เข่าของแห้งบน
ปวดหน้าแข้ง
เขาปวดเข่าจริงๆนะ
ปวดคือกัน
สงสัยจะ ไม่ได้จริงๆ ใครเข้ามาดูกด1นะคะใครเข้ามาดูแล้วกด1นะคะ
ยังไม่มีเห็นปะ
ตอนนี้เราก็
บ่มี
มาขึ้นเขานะคะที่ วัดเขาสแกกลางอยู่อุทัยนะคะ
เมื่อย
ขึ้น
มันก็บ่มีคนขึ้นแล้วล่ะ
บันไดจักก็บ่จักไง
เนี่ย อ้าวแม่บ่
แต่มันขึ้นว่ามีคนดูแต่มันไม่ขึ้นว่ามีใครดูอ่ะ
นี่
เออแต่ของเขาน่ะมันขึ้นนะ ไปใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็สิย่างแต่ซื้อเลย ไปเดินลงเดิน
นี่บ่วะเบิ่งตัวนี้บ่
จ้า นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มันคืออะไร
ใคร
นี่บ่
ไม่
ไม่ใช่ดิ เออมันต้องเด้งขึ้นแหละ
เออมันจะขึ้นเองแต่นี่มันไม่ขึ้นไงไอโฟนมันขี้กระหลุย
โปกไปเลยวะ
เออ
โอ้บ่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 มันสีนั่น บ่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  <laughs>
อุ้ยเปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวก็เปิดไฟตรงนี้ เธอขาเขาสั่นเลยข้างเขาปวดเข่า พอดีตลาดกำลังพอดีเลยตอนนี้
อ่ะสิ้นสุดเด้อ
เออสิ้นสุดเลย